สวัสดีครับ ดรกบอาวุโสออนไลน์ เกษียณสำราญสุขภาพดี มีความมั่งคั่ง เราสร้างได้ ถ้าเราเปิดใจและพัฒนา วันนี้ครับ วันนี้ผมอยากจะเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปัน เนื่องจากว่าการทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่า วันนี้ฉันไม่ว่าง ฉันไม่มีความรู้ ฉันจบมาการศึกษามาน้อยโน่นนี่นั่น ฉันอายุน้อย ฉันแก่เกินไป ฉันไม่พร้อมโน่นนี่นั่น แต่อย่าลืมนะครับ เราลงมือทำแล้วเราสำเร็จแน่นอน การทำธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing ไม่จำเป็นครับ คุณจะต้องจบด็อกเตอร์อย่างผม คุณไม่จบการศึกษาคุณก็สำเร็จได้ คุณจะอายุน้อยคุณก็สำเร็จได้ ขึ้นอยู่กับ mindset แนวคิดและการลงมือทำ อย่าลืมนะครับ ดรกบอาวุโสออนไลน์ ช่วยคุณได้ มีรายได้และมีสุขภาพดีไปด้วยกันครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ